สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรารู้สึกปวดเมื่อยหลังช่วงล่าง ช่วงบั้นเอวมากๆเลยนะคะ เนื่องจากทำงานบ้านก้มๆเงยๆนะคะ หยิบจับสารพัดสิ่งอย่างนะคะ ก็เลยจะมาทำท่ากายบริหารเพื่อแก้อาการปวดนะคะ ช่วงหลังล่างบั้นเอวนะคะ มาทำตามกันเลยนะคะเพื่อนๆ เรามาฝาก2ท่านะคะ ท่านี้เลยนะคะ ให้เรานั่งลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นท่าที่ทำง่ายๆ ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ช่วยบรรเทาอาการได้ดีมากๆเลยนะคะ ก้มให้สุดเลยนะคะเพื่อน ก้มหน้าให้สุดนะคะ ให้มีความตึงช่วงหลัง ช่วงบั้นเอวนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ให้เรานอนคุกเข่าแบบนี้นะคะ ตั้งศอกขึ้นนะคะ แล้วก็โก่งตัวขึ้นมานะคะ ช่วงบั้นเอวนะคะ โก่งตัวค้างไว้ 5 วินะคะ แล้วก็แอ่นก้นนะคะ ค้างไว้อีก 5 วิ สลับกันทำสัก 10 รอบนะคะเพื่อน ฝึกทำดูนะคะ ช่วยคลายความปวดเมื่อยได้ดีมากๆเลยค่ะ